แล้วเราก็เอาน้ำพริกเผาต้มยำเนี่ย ทาลงไปข้างใน นี่ทาลงไปที่ขนมปัง ทาลงไปข้างใน นี่คุณผู้ชม แล้วอันนี้ก็เป็นสันคอหมู สันคอหมูที่ เราใช้ซอสเนี่ยหมักซอสโคตรอร่อย ซื้อสันคอหมูมา ล้างแล้วก็หั่นแล้วก็ใส่ซอสนี้แล้วก็เข้าช่องแข็งเลย เวลาจะกินเราก็ไม่ใส่หม้ออบลมร้อนเนี่ยเราก็เอาหมู เข้าไป เราจะกินผักก็เอาผักใส่หอมหอมใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มะเขือเทศ แต่ที่บ้านไม่มี น้ำพริกเผานี่อร่อยมาก เอาไปใส่มาม่าต้มยำบะหมี่สำเร็จรูปต้มยำต้มยำกุ้งน้ำข้นต้มยำหัวปลา อร่อย เนี่ยมันใส่ทาขนมปังกินก็อร่อย อร่อยมากมันจะมีสงครามโลกนะถ้าเรามีอันนี้เราไม่ต้องกลัวหรอก มากินด้วยกัน 10 ปีแค่ อร่อยมาก นี่นะ นี่นะมาล้างแอร์ให้หน่อย ที่วันนั้นที่มาล้างให้ฉันใช่ไหมกับสามีเธอ แอร์ไม่เย็น มาล้างให้หน่อย มาล้างแอร์ให้แม่หน่อย แล้วคิดเงินไปจะมาวันไหน โทรมาเลยนะเบอร์แม่ก็มีแล้ว มาวันเสาร์ก็ได้ วันเสาร์อ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมทาแบบนี้ ทาน้ำพริกเผาเนี่ยน้ำพริกเผาต้มยำเนี่ย แล้วคุณผู้ชมอยากกินผักก็ใส่ผัก ใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศแล้วแต่ชอบกินผักอะไรก็ใส่ลงไปแหละ แม่นี่แม่ไม่มีผักแม่ก็ใส่นี่ ใส่หมูลงไป น้ำพริกเผาเพราะมันมีสงครามโลกเนาะเราต้องตุนอาหารไว้ให้มันอยู่ได้7 วันน่ะอย่างน้อย7 วันน่ะน้ำกับอาหารเพราะว่าไฟมันจะดับหมด ไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีเน็ต โทรศัพท์อะไรติดต่อไม่ได้หมด วันเสาร์นี้นะมาวันเสาร์ มาล้างวันเสาร์ ล้างสองเครื่อง สองเครื่องล้างสองเครื่องคิดเงินไป คิดสองเครื่องไป แรกแบบดีนะกินมาด้วยกัน เล็กกินขนมปังเลยลูกหลานแม่ป้อน เห็นถล่มพระรามสองเลย คนที่ดูแลบอกว่าที่รัฐมนตรีที่มีอำนาจบอกว่า จะหยุดการรับเหมาทั่วประเทศ สร้างมาเนี่ย ชาติตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยพระรามสอง คนรับเหมาก็เจ้าเดิม เป็นคนจีนรับช่วงต่อ ประเทศจีนรีบออกมาแถลงบอกว่าประเทศเขาไม่เกี่ยว มันเกิดในประเทศไทยไม่เกี่ยวกับเขา จะทำอาหาร ถ้ามีสงครามนะ ประเทศอื่นเนี่ย มันโดนนิวเคลียร์แบบ มันต้องมาซื้อประเทศไทย ถ้าเราไม่โดนนะ อร่อยมากน้ำพริกเผาเนี่ย2 ขวด 150 2 ขวด 150น้ำพริกเผาต้มยำ ข้างในเป็นแบบนี้ อร่อย ไม่ขม มีเจ้าหนึ่งแม่ซื้อของมันมากินขมที่แบบ ของมันแม่หรอก เนี่ย แล้วน้ำพริกเผา ถ้าเรามีสงครามโลกแล้วเรามีอันนี้กินเราก็มีชีวิตอยู่รอดได้นะ คุณผู้ชมอย่าประมาทนี่แม่ซื้อเครื่องปั่นไฟแล้วนะ ขนาดอยู่ในภาวะธรรมดาปกติเนี่ยสั่งปุ๊บยังไม่ได้เลยนะ เช้าโอนเงินไปแล้วเขาบอกว่าต้นสัปดาห์หน้าถึงจะได้ ต้นสัปดาห์หน้า หนูไปถอนเงินจากธนาคารมา 80,000 มาไว้ใช้เผื่อมีสงครามอะไรเราจะได้มีเงินใช้ เครื่องปั่นไฟอ่ะ 5,500 กิโลวัตต์นะ 17,500 แล้วก็มีค่าแวตอีก1,000 กว่าบาท 18,000 กว่าบาท เกือบ 19,000 มันมีหลายขนาดไง อันนี้สำหรับ เสียบตู้เย็น เสียบไมโครเวฟเสียบหม้อหุงข้าวเสียบหม้อทอดไร้น้ำมันเพราะว่าเวลามีสงครามอ่ะมัน ไม่มีไฟไม่มีน้ำอยู่แล้วอย่างน้อยเราก็มี ไฟในเสียบตู้เย็นของจะได้ไม่เน่า แล้วก็ มีหม้อหุงข้าวอะไรมี ไมโครเวฟอะไรอุ่นกับข้าวกินไงแต่เราต้องมีน้ำมันมันใช้น้ำมันเบนซิน เมื่อวานให้เงินจากกล้องไป 4,000 ซื้อน้ำมันเบนซินจากโซล่าดีเซล100 ลิตร ให้มันไปซื้อแกลลอนมาตุนไว้ แล้วก็ ถ้ามีสงครามปั๊มอะไรก็ปิดหมดแล้ว แล้วก็ ซื้อแก๊ส3 ถังแก๊สแล้วก็ถ่านหุงต้ม30 ถุง มาตุนไว้เผื่อ มันไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมให้มันมีถ่านหุงต้มแล้วประกอบอาหารกิน30 ถุงซื้อเยอะก็ไม่ได้ตำรวจจับ มันมีกฎหมายห้ามครอบครองถ่าน เกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ต้องเข้าไปอ่าน เมื่อวานอ่ะโอนให้ตากล้องไปอ่ะ 6,000 บาท แม็กบอกไม่เกิน120 กิโลกรัม30 ถุงน่าจะ30 กิโลกรัมมั้ง ซื้อมา30 ถุง อย่างน้อยๆก็มีถ่านไว้หุงข้าวนะ ถ้าไฟฟ้ามันไม่พอ ซื้อเครื่องปั่นไฟมาเพราะว่า เดี๋ยวเผื่อว่าถ้ามาดองดูก่อนถ้ามันดีจะซื้อ3เครื่อง ไว้ฝั่งนึงเครื่องหนึ่งฝั่งนี้เครื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะชาร์จได้แค่8 ชั่วโมงแล้วต้องหยุดไม่งั้นมันช็อตมันไหม้ อร่อยมากกินไป3 อันแล้วเนี่ย เนี่ยอร่อยมากน้ำพริกไก่ น้ำพริกไก่เริ่มยำสั่งเกิด150สั่งไปตุนไว้ที่บ้าน เก็บได้6 เดือน เธอมีสงครามอะไรก็มีอันนี้กิน แม่ยังตุนกะปิไว้12 กระปุกกระปุกละครึ่งโลซื้อมาจากจังหวัดตาก บอกแต่ก็บอกถ้าตู้เย็นเก็บไว้เผื่อมีสงครามอะไรอ่ะมันไม่ได้วันเดียวนะ8 เดือนกว่าจะจบ เราจะได้มีกะปิ กินข้าวกับน้ำพริกกับผักที่เราปลูกเอง แม่บอกไม่เกิน130 กิโลกรัมแม่ อย่าประมาทนะ แล้วก็ถอนเงินสด ติดตัวไปบ้าง เพราะว่าถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ย ธนาคารปิดหมดแล้วถอนเงินไม่ได้ขณะนี้ปกตินะ เมื่อกี้แม่ไปธนาคารเจ้าหน้าที่ธนาคารยังบ่นเลย บอกว่าระบบ อะ มีปัญหา รวนระบบของธนาคารเพราะเขาเปลี่ยนใหม่หมด ต้องกดยืนยันต้องสแกนหน้าไปถอนเงินไปอะไรนะทุกอย่างเลย ทำให้ คนไปถอนไปอะไรอ่ะมันช้า นี่แม่ไปยัง1 ชั่วโมงเลย เพราะว่ามันน่ากลัวมากไอ้ตอนนี้ เมื่อกี้ดูถ้ามีสงครามนะ เดี๋ยว TikTok มาส่งกล่องเดี๋ยว TikTok มันบอก